นะตามสื่อต่างๆนะครับลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงนะครับ ในวงการนี้เรียกว่า ฉายาของท่านนะครับโพเงินกระทิงแดงนั่นเอง และท่านเป็นถึงด็อกเตอร์นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เข้า อบรมใน เอ ไอ เอ่อ วี ไอ Auto BOMA ด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ที่ชลบุรีเมื่อท่านพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านดรชัยวัฒน์ศิราเทียนพัฒน์รับไมค์อันทรงเกียรติจาก เอ็ม ซี ได้เลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ เอ็ม ซี ครับ เทสเสียงชัดไหมครับ สวัสดีครับ
ชัดเจนครับท่านดรเชิญครับ
ชัดเจนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ เอ็ม ซี แล้วก็สวัสดีสมาชิก สองร้อยสี่สิบสาม ท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้แนะนำนะครับ Black Diamond นะฮะ อ่า สิพัชชาทูลหิรัญกุลนะครับ อ่า สิ สิพัชชาทูลหิรัญธนกุลนะครับ แล้วก็อาจารย์ชินของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับนะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เกิดเรื่องราวกลับขึ้นในชีวิตนะครับ แล้วก็ตื่นเต้น มากๆนะครับ เห็นพี่น้อง ที่ร่วมเมื่อวานนี้นะครับ ก็สนุกสนานแล้วก็สนุกสนานไปด้วย แล้วก็มีความหวังไปด้วยนะครับ ครับ ผม ดรชัยวัฒน์หรือที่ทุกคนเรียกกัน ในวงการบันเทิงก็คือคุณโพเงินกระทิงแดงนะครับ เป็นคนอยู่ในวงการบันเทิงมาในยุค เก้าสิบ นะครับ เป็นศิลปินในยุค เก้าสิบ หลายคนก็คงจะทราบดีนะครับ ปีนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย ก็จะเป็นโฆษณา เป็นสินค้าที่เป็น the best เลยนะครับ นะฮะ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงในเวอร์ชั่นของลูกผู้ชายตัวจริงนะครับ ที่เป็นซูเปอร์แมนวิ่งปิดท่อนะครับ เด็กๆนี่ก็จะ <laughs> เอาไปเลียนแบบกันเยอะมากเลยนะครับ เอาผ้าขาวม้าผูกคอแล้วก็วิ่งเป็นซูเปอร์แมนกันเยอะมากเลยนะฮะ ก็ ทำให้เราเองนั้นนะจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนชัยภูมินะครับ ผมเป็นคนอีสานนะครับพี่น้องนะครับ ผมเป็นคนอีสานนะครับ พ่อผมเป็นคนใต้นะครับ แม่ผมเป็นคนเมืองนะครับ เป็นคนลำปาง แล้วย้ายมาอยู่สระบุรี สองคนรักกันพาผมไปอยู่อีสาน ไปกินเคียงคากนะครับ นู่นเลยครับ ไก่ปืนเที่ยงนะ ผู้ใดคนอีสานน่ะกดแปดกดเก้ามาเด้อครับ พี่น้องเด้อนะครับ เจอหน้าผมนี่ไม่ต้องชมมากนะครับ กินเมิดเด้อบ่เหลือ <laughs> กิน กินทุกอย่างที่กินได้ นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับชีวิตที่เป็นเด็กบ้านนอกนะครับ ที่ต่อสู้กัดฟันทุกอย่างนะครับ วิ่งหาเป้าหมายอย่างเดียวเลย หาความรวย หาความสบาย นะ อายุ สิบห้า เข้ากรุงเทพเลยนะครับ เนาะ ไม่สนใจอย่างอื่นแล้วนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จ นะครับ ก็ ชีวิตก็เป็นเรื่องราวของการต่อสู้ ผมคาดว่า ทุกคนก็คงจะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายผมไม่เคยทิ้งเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จเท่านั้นเองครับ เป้าหมาย ไม่ว่าจะทำเป้าหมายเล็กเป้าหมายใหญ่นะครับ งานอะไรก็แล้วแต่ที่ผมทำนะครับ ถ้ามันจะทำไม่เสร็จนะผมจะไม่ผมจะไม่ไปจากตรงนั้นนะครับ ผมต้องทำให้เสร็จแล้วก็ต้องรู้ให้จริงนะครับ อะไรที่เราไม่รู้ก็ไปเรียนครับ อะไรที่เรารู้แล้วก็เรียนเพิ่มเติมครับ เพื่อพัฒนาต่อยอดนะครับ ที่สำคัญนะผมขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับนะท่านดรสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับ แล้วก็ประธานคู่คู่ชีวิตของท่านนะครับ น่ารักมากนะครับนะคือทั้งสองท่านนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งได้สัมผัสแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ผมได้เห็นในเรื่องของการทำธุรกิจการเป็นต้นแบบการเป็นโมเดลเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมเห็นเมื่อวานนี้นะ เอาเรื่องเมื่อวานล้วนๆไม่ต้องรู้เรื่องผมเยอะก็ได้ <laughs> เอาเรื่องเมื่อวาน เอาเรื่องเมื่อวานนี้นะ เอาเป็นว่า แปดนาฬิกานะครับ เข้าห้องประชุมกลับออกมาอีกทีหนึ่ง สิบแปด นะครับ จากเข้าจาก แปด กับ สิบแปด เนี่ย ช่วง สี่ ชั่วโมงแรกนะครับ ผมก็สังเกตว่าปกติไปห้องอบรมไหนนะ ทุกคนก็จะมีการเข้าห้องน้ำด้วยนี่นั่นครับ มันแปลกตรงเมื่อวานเนี่ยครับ ไม่มีใครกล้าลุกออกจากที่นั่น <laughs> แม้กระทั่งกลัวแต่ว่า จนบอกว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่หนักเกินกว่านี้นะ อดทนไปเรื่อยๆ ผมนี่แบบว่าตอนตอนเดี๋ยวว่า ผมน่าจะไม่ไหวแน่ๆเลยนะ พอรอท่านประธานเบรกเท่านั้นแหละ ผมขอก่อนไม่งั้น ไม่งั้นมันจะออกครับ คือไม่ไหวแล้วนะครับ ก็พยายามนะ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นเมื่อวานนี้นะพี่น้องครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้านะ ใครที่ยังไม่เข้าอบรม อ่า วี ไอ Auto BOMA นี่นะ ท่านต้องเข้านะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะ คือมัน มัน มันเป็นอะไรเรื่องราวที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน คือมัน มัน มันต้องรู้เรื่องราว มันต้องรู้เรื่องราวในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ถ้าคุณจะทำอะไรแล้ว ถ้าเกิดไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับ มัน มันก็จะไม่รู้จะ มัน มันไม่รู้ รู้ มันจะพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่อง ว่าก็ถามว่าพี่ครับ พี่ทำอะไร เออ เราจะตอบเขายังไงว่าเราทำอะไรใช่ไหมครับ วันนี้นะครับ เราเห็นแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ มันทำให้หลายคนนะครับ มีความหวัง ผมเห็นเมื่อวานนี้มาจากการทั่วสารทิศ และคนที่นั่งข้างๆผมเนี่ยครับ เป็นคุณแม่แม่น้อยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่กล้าถามอายุนะ แต่ว่าผมอายุเนี่ยน่าจะเจ็ดสิบกว่านะฮะ ทั้งสองข้างผมเนี่ยนะฮะ ในเรื่องของโซเชียลเนี่ยบอกตรงว่าอายุแปดกว่านะครับ <laughs> ผม ผมต้องมานั่งคิดแค่ทั้งสองฝั่งนะ ผมก็บอกลูกนี้ทำยังไงลูกนี้ คือเนี่ยฮะ มันทำให้ในโลกของดิจิตอลเนี่ยนะครับ แล้วคนในยุค เจ็ดสิบ ยุค แปดสิบ ถึงยุคเรา เก้าสิบ เนี่ย ไอเรายุค เก้าสิบ เนี่ยก็ถือว่ายังโอเคนะ แต่ไอคนสมัยใหม่นะครับที่ยุค Gen Z Gen Y เนี่ยเขาจะเร็วมากใช่ไหมครับ เราเองเนี่ยเราได้เห็นนะว่าวันนี้ คนในห้องทั้งหมดนะครับร้อยกว่าท่านเนี่ยนะฮะก็อยู่ในยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับแล้วก็ gen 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 baby boomer เนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าเราเราเห็นกลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความหวังมีความหวังตรงไหนครับในในฐานะที่การสร้าง เขาเรียกอะไรความน่าเชื่อถือความเชื่อถือเนี่ยเดิมเนี่ยนะครับเราเคยได้รู้อีกมุมหนึ่งของ Talk Up Tourist แต่ว่าอันนั้นก็มานานมาแล้วนะครับผมก็เคยเป็นสมาชิกรุ่นแรกนะครับแต่ว่าคือคือการสื่อสารสำคัญมากพี่น้องการสื่อสารคนที่ไปสื่อสารกับเราเนี่ยไม่ได้พูดถึงแพลตฟอร์มเขาไปพูดถึงแต่เรื่องการเติมเงินมันก็เลยทำให้เราเองนั้นไม่สนใจในเรื่องตรงนี้นะครับพี่น้องฮะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไปสื่อสารผิด มันจะเกิดภาพลบนะครับมันเกิดภาพลบเมื่อวานนี้ดีมากครับดีที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการที่เราเองนั้นได้เข้ามาเรียนรู้ว่า แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มของ ไอ ที เอส เนี่ยทำอะไรแล้ว Top Up Tourist กำลังทำอะไรเราจะไปที่ไหนทำอะไรมันคืออะไรมันต้องแยกให้ออกว่าระหว่าง network ขายตรงกับกับการทำแพลตฟอร์ม ตรงนี้มันคืออะไรพอทุกท่านเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยท่านก็จะไปสื่อสารกับสมาชิกที่เข้าใจเพราะอย่าลืมนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยครับมันมีภาพสองมุมบางคนเขาก็เข้าไป search หาข้อมูลมันจะมีภาพมันมีคลิปมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่วันนี้เราได้รู้ความจริงทุกคนรู้ความจริงแล้วคุณแค่เอาความจริงไปพูดว่าถ้าจริงก็คือจริงครับไม่จริงมันก็คือไม่จริงอันนี้แหละครับมันทำให้เราเองนั้นเนี่ยได้มองเห็นว่าความจริงเนี่ยมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับความจริงไม่ตายอยู่แล้วและสิ่งที่เรากำลังจะทำไปข้างหน้าเนี่ยนะครับมันคืออะไรเราจะต้องไปสื่อสารให้คนที่เรารักนะฟังโอ้เมื่อวานนี้มันถือว่าแบบ Amazing มาก Amazing ที่ว่า มัน Amazing ตรงไหนเราเคยไปสัมมนากับ กับแบบแบบสถานที่เป็นโรงแรมใช่ไหมครับขอบคุณประธานมากนะครับที่ ทั้งหมดเนี้ยสร้างเขาเรียก asset หรือว่าสร้าง สร้างทรัพย์สินสร้างโรงแรมเป็นของตัวเอง ไม่สนใจเวลาที่จะมีพนักงานโรงแรมบอกพี่หมดเวลาแล้วท่านเคยไปใช่ไหมครับไปโรงแรมบอกหมดเวลาแล้วทุกคนก็จะรีบ speed speed เนื้องานเนี่ย แต่ทีเนี้ยเราไม่ต้อง speed เพราะอาคารสถานที่เป็นของท่านเอง เป็นทรัพย์สินเราเองไม่เป็นหนี้ไม่เป็นอะไรต่างๆเลยนะครับไม่ต้องไปเช่าโรงแรมไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับแม้ว่าวันนี้นะครับที่จอดรถอาจจะน้อยไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันสนุกดีก็คือทุกคนเข้ามาก็เอาไปจอดด้วยกันออกพร้อมกันไปพร้อมกันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นน้ำใจครับมันเป็นเรียกความสามัคคีครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันนี้สำคัญมากนะครับก็ดีใจมากนะครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ upline มากๆเลยนะครับเพราะว่า upline upline ผมเนี่ยนะครับก็รู้จักกับภรรยานะครับกันมาก่อนแล้วก็ไปหากันที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็หลังจากที่เรามาอยู่โคราชเนี่ยเราทำโรงงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ upline ก็เลยเชิญเราเองนะครับเออเอาสินค้านะครับมาเปิดร้านที่นี่ไหมตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าเออมันคืออะไรนะครับหลังจากได้มาคุยกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เราเองก็ได้มาเปิดเป็นเป็นเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นพันธมิตรกันนะครับเปิดเปิดร้านในในแพลตฟอร์มเหมือนกับ Shopee Lazada ใช่ไหมทีนี้เราก็ได้มาเปิดร้านกับที่ทาง ที เอส ใช่ไหมครับเจ้าอดุลิสเรียบร้อยแล้วก็คือในแบรนด์ของน้ำ Medic Water นะครับแล้วก็เดี๋ยวบ่ายนี้เนี่ยพบกันนะครับบ่ายนี้มีเซอร์ไพรส์จะเอาสินค้าไปให้ท่านชิมด้วยนะครับก็พูดไปก็ตื่นเต้น ไปนะครับก็อยากจะหนุนใจกับพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ในห้องสองร้อยหกสิบคนนี้ที่ยังไม่ได้เข้านะครับก็มีโอกาสรุ่นสามก็เข้ามานะครับว่าท่านจะได้รู้ว่าสินค้านะครับในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านั้นมันเป็นโอกาสนะครับพี่น้องมันเป็นโอกาสที่ท่านเองนั้นจะเป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็ท่านก็สามารถไปสร้างใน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 จากประเทศไทยหรือก็รอบๆรอบๆประเทศเพื่อนบ้านเราได้แล้วก็นี่คือโอกาสของธุรกิจนะครับเพราะว่าโอกาสของธุรกิจเนี่ยสำคัญมากวันนี้เรากำลังวิ่งหารายได้กันเพื่อให้ cover กับรายจ่ายใช่ไหมครับและทำยังไงที่มันจะ cover ให้กับครบกับรายจ่ายที่เรามีทุกวันวันนี้นะครับนะอีกหนึ่งช่องทางนะครับนะสำหรับแพลตฟอร์มของทอทูริสนะครับสำหรับในในงานที่พี่น้องอาจจะไปเชิญวันนี้นะครับพอเราสัมมนาแล้วท่านเอาข้อมูลที่จริงเนี่ยครับไปคุยกับเขาแล้วเชิญเข้ามานะครับเชิญเข้ามาที่ออฟฟิศนะที่สำนักงานของเรานะครับเมื่อเมื่อวานนี้คุยกับแม่น้อยแม่น้อยมาจากไหนแม่น้อยมาจากเชียงใหม่โอ้โหขนาดนั้นกะบอกว่าเชียงใหม่ก็แค่ปากซอยลูกโอ้โหนี่ผมประทับใจมากเลยครับ ปากเชียงใหม่แค่ปากซอยครับหลายคนเข้ามาจากภาคใต้บอกว่าโอเคครับผมบอกว่าผมผมแค่โคราชที่ผมหนาวเลยนะโอเคนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับท่าน เอ็ม ซี แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหมดเลยนะครับที่ร่วมสัมมนากันเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าท่านนะครับสนุกสนานมากนะครับทุกอย่างท่านประธานวางไว้อย่างดีแล้วขอบคุณมากๆนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับเอเมน
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ท่านดรชัยวัฒน์ศิราเทียนพัฒน์ นะครับ